เป็นไงนะครับลูกพี่ เป็นไงนะครับ นี่ครับ ตอนตกไม่คิดเป็นไงเล่า เนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นไง ตอนตกไม่คิด ตอนทำเป็นไงนะครับ เหนื่อยดีครับ
ดูครับยาวเลย
นี่ครับป่ามะเขือครับ ดูนี่ครับ นอนตายเกลื่อนเลยครับ ต้องทำก่อนครับ
เจออากาศหนาวเข้าไป
เดี๋ยวไม่เหลือ ยอด อยากจะคิด ดูดิครับทำปลา เจ๋งเลย เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันใหม่นะครับ กับเหยื่อดีตีแล้วนอน ปลาใหญ่ไม่กินครับ เดี๋ยววันนี้เราจะซัดปลานิลอย่างเดียวครับ จัดไปครับหมันเจี๊ยบ
โอเคครับผม ดูบรรยากาศนะครับโอ้โหแสงอาทิตย์
หนาวมาก
เช้าๆก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ
พี่กินแล้วพี่
โอ้โหสวยๆครับตัวนี้ เฮ้ย
อนุกินแล้ว
สองครับสองครับ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรัวแล้วคนนี้
สายใหญ่ครับตัวนี้
โอ้โหยอยจริง เบอร์เลยไม่ใช่โบ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดครับตัวนี้
โอ้
โอ
อ้วนตับ้
นี่ครับ ไอโลไม่ขาดครับตัวนี้ โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
โอ้ใหญ่จริง
นี่ครับ ไม่ต้องไปถึงแม่ท้อก็ได้ครับนี่ครับนางฟ้าครับผม นี่ครับอ่างเก็บน้ำคลองไผ่ มันเจี๊ยบ
เราบอกเฮ้ย
จ้า
ไปแล้วไอ้โบ้แล้ว
โอ้ย
ไอ้โบ้แล้วทีเตย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี้สิ ช้า
ไม่ใช่ว่ะ
ฮะ
ไม่ค่อยโตว่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ต้องจองไหนวะเปลี่ยนตัวมันเอาก็ดีนะ ไม่ใหญ่ใช่ไหม เล็ก
ขอไว้ก่อน
เอาแล้วโอ้ยติดที่โบแน่
มาแล้วจ้า ครับ
โกงว่ะ
อยู่แล้ว ได้อยู่เอาอยู่ว่ะเฮ้ย
โอ้ ขอบคุณครับ
ได้ตัวเพื่อขนาดนี้ จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีจ้า เป็นยังไงบ้างครับคุณเต้
พอได้เยอะ
<laughs> ต้องนั่งกอดปลาไปเลยครับ <laughs> บรรยากาศดีครับผมอ่างเก็บน้ำคลองไผ่ ไปแล้วครับได้เวลาแล้วครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ นี่ครับสรุปผลงาน เหยื่อดีตีระนอนนี่ครับ ก็มีแต่ปลานิลทั้งนั้นนะครับไซส์นี้เลย ไซส์ใหญ่มากนี่ครับมีไซส์โลด้วยก็มีครับ นี่ครับอ้วนตึ๊บครับนี่ครับ ได้ไม่เยอะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม ก็มีแบ่งกันไปกินบ้างนะครับนี่ครับกับเหยื่อดีตีระนอนครับผม นี่ครับ ไซส์นี้เลยครับ ใหญ่มาก